มามามาครับพี่น้องบาดเนี่ย ได้เวลาแล้วครับ มากินไอ้ เนื้อย่างกระทะน้ำลุงเนี่ยนะลุงว่านะ แซ่บเด้ กินเนื้อย่างกระทะ บ่มีแบบ บ่มีแบบเนื้อย่างแบบพระเจ้าหรือว่าเอาเอาแบบง่ายๆนี่แหละลุงเจ้า ลองมันก็เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินเนื้อก็ขอโทษหลายๆเด้ออย่าว่าจะด่ามากันเด้อครับผม ขอบคุณ ขอบคุณจังหน่อย อยู่บ้าน นี่แหละ คนอยู่ต่างประเทศไม่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงานทำมากับ นอนเมื่อหยุดก็เดี๋ยวมีโอกาสกินก็กินไงเมื่อไปทำงานก็บ่ได้กิน โอ้ต้ม ต้มเนื้อครับผมต้มเนื้อเปื่อยกินได้แต่น้ำเขียวว่อง เขียวบ่ดีคือหมู อ่า แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวจะหาว่าบน มีลาบเป็ดพร้อมเอาให้เบิ่ง ลาบเป็ดได้นี่ลาบเป็ดมีอยู่หน่อยเดียวกินแต่หมู่บ้านนี่ มื้อนี้ก็เลยได้เนื้อมา ได้เนื้อมานี่ มาเฮ็ดเนื้อแบบย่างฮ้อนๆกินนะ กับเหล้าขาวเด้ ก็จะแซ่บครับ มา มาบัดนี้พี่น้อง ลงมือกันตัวเฮา ผัก อืม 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 ปลาสั่นมาสิเด้อผู้ใดบ่กินเนื้อก็ได้ เอาเส้ถ้วยนี่แหละเอา แก้ว พริกป่นห้องราดลงไปบัด อืมอืม เฮ็ดเองเข้มเองกินเองอืมดี เฮ็ดไฟเบาๆ มันจะแข็งก่อน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้นจุ แซ่บ แซ่บดีพี่น้อง หมกทั่ว ลวกแล้ว นี่มะเขือน้ำ จำกับแก้วเข้าไป อืม อันนี้เป็นลาบเป็ด อืม ลาบเป็ดก็แซ่บ หิวมาก เวลาหิวมากนี่หยังก็แซ่บเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จะออกเข้มไปหน่อยเด้อ ข้าวหน้าเทศให้จืดไว้เล็กน้อย โอ้ <coughs> มันห้าทุ่มแล้วนะเพิ่งได้กินข้าวโอ้หิวข้าวขนาด นอนตื่นขึ้นมา บ้าวะ หิวแท้วะจะเฮ็ดหยังกิน เจอผักสลัดเข้าไป โอเคครับ มื้อนี้อากาศดีแล้วครับบ่ได้เฮ็ดงานเดี๋ยวไป ออกไปเที่ยว เอ้าดอกไม้อันนี้มันก็งามอยู่เด้นี่มันบ่แม่นดอกไม้เด้เนาะมัน ฮอดหน้ามันเป็นใบสีเหลืองเองบ่ต้นไม้อันนี้เมืองต้นไม้อีหยังนี่ ต้นไม้เมืองนอก <laughs> ต้นไม้อยู่ต่างประเทศ ถึงเวลาใบเหลืองว่ะ ก็สวยงามอยู่ครับพี่น้อง หาบ้านเช่าเจ้าของ เจ้าของบ้านเขาจะปลูกไว้มันก็งามอยู่ เออ สวยงามดีคือกัน มันจะเป็นใบเหลืองๆ บ่แม่นดอกมันเป็นใบไปเลย หาเบิ่งดอกไม้กะธรรมชาติ ของประเทศนี่ครับผม แต่ก็ บ่ได้อยู่ไกลแล้วก็ไปอยู่ในเมืองเขาแหละแต่ว่าเขาเจ้าก็อนุรักษ์ไว้ เนาะ อ่ะ เบิ่งคือคนอยู่ประเทศนี้ก็สิเห็นอยู่แล้วครับมีหลาย มีหลายที่แต่ เฮาเบิ่งไกลๆก็งาม เบิ่งซะครับดอกจานบ้านเฮา อ่าดอกจานดอกคูณนั่นแหละครับผมเข้าไปเบิ่งใกล้ๆก็ ก็คือกันแหละครับผม คิดว่า ดอกไม้อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกคูณบ้านเฮาก็แล้วกันเนาะผม เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆก็ได้ละ คอยย่างเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หมุนปลาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยเลย ดอกคูณบ้านเฮาแล้วนี่ก็ได้ นี่ก็เย็นแน่เลยเด้อนี่พี่น้องเย็นเลย เป็นดอกคูณนะมั้ง ลุงว่า เออดอกคูณต่างประเทศ งามอยู่ได้หรอครับ แต่บ่ฮู้จักชื่อเด้อ จะถามลุงเด้อว่ามันเป็นมันเป็นชื่อหยัง บ่ฮู้ครับ อืมผู้คนเขาเจ้าก็มาเที่ยวกันอยู่พุ่นย่างไปพุ่น โอ้ยลุงก็มากับจักรยานแล้วพุ่นจักรยานจอดอยู่ไกลๆพุ่นละ จักรยานคันเก่าของลุงแล้วอยู่ในไอร์แลนด์เนี่ย มันเริ่มเย็นเนี่ยมันจะเข้าทุ่มนึงแล้วคนก็เริ่มกลับแล้วครับผม แต่เห็นมันอากาศดีนะมื้อนี้มันนิ่งมันหยังก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง